เปิดนาทีมิว ศุภศิษฏ์คุกเข่าขอตุลย์ภากรแต่งงานกลางงานอีเวนต์ก่อนจะโชว์จุ๊บหวานๆออกสื่อค่ะเรียกได้ว่าหลังจากที่เปิดตัวคบหาดูใจกันก็มีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกร๊าดกันตลอดเวลาค่ะสำหรับคู่รักของหนุ่มสุดฮอตอย่างมิว ศุภศิษฏ์และตุลย์ภากรนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มมิวออกมาเผยข่าวดีว่าเจ้าตัวนั้นจะเตรียมลาอุปสมบทในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะโดยได้มีการเผยว่าล็อกคิวคนถือหมอนไว้แล้วซึ่งเป็นใครให้ไปส่องในอินสตาแกรมเอานั่นเองค่ะแต่ต่อมาล่าสุดในวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะหนุ่มมิวจัดเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่คุกเข่าขอหนุ่มตุลย์แต่งงานท่ามกลางงานเปิดตัวเพลงใหม่ของเจ้าตัวนั่นเองค่ะซึ่งหนุ่มมิวเนี่ยเขาเผยว่าได้มีการบอกคนแต่งเพลงไว้ว่าอยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่เอาไว้ใช้ขอแต่งงานก่อนที่เจ้าตัวค่ะจะคุกเข่าต่อหน้าหนุ่มตุลย์แล้วบอกว่าแต่งงานกันนะครับแล้วชูแหวนขอแต่งงานขึ้นมานั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะหนุ่มตุลย์ภากรเนี่ยเซอร์ไพรส์สุดๆไปเลยก่อนจะหันไปบอกคนล่างเวทีว่าขอยืมแหวนหน่อยซึ่งหนุ่มตุลย์ค่ะก็เผยว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้แต่เคยคิดไว้ว่าถ้ามันมีวันนี้เกิดขึ้นเขาก็จะคุกเข่าด้วยจากนั้นทั้งคู่ก็โอบกอดกันพร้อมสวมแหวนให้กันค่ะและทางมิวแล้วก็ตุลย์ค่ะบอกว่าแต่งงานกันนะครับแล้วพร้อมกับบอกว่าวงจริงเดี๋ยวค่อยก่อนนะโมเมนต์จะสุดหวานขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ขออนุญาตเชิญเจ้าตัวขึ้นมาเลยแล้วกันครับผม
เออ อ่ะ
guest บนเวที ขอเชิญ guest
เชิญคุณตุลเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
พวกเราขอเสียงปรบมือให้กับคุณตุลหน่อยครับ
อันนี้เลยนี่เลย <laughs> ก็อย่างที่บอกไปครับผมว่าเหมือนเพลงเพลงนี้เนี่ย ตั้งใจ ทำขึ้นเพื่อ บอกคนที่มาเติมช่องว่างในหัวใจ <laughs> แล้วก็อย่างที่พี่โด่งถามเมื่อกี้นะครับว่าเหมือน ตัวตอนแรกเนี่ยก่อนการตั้งเพลงนี้ขึ้นมาเรา brief songwriter ว่ายังไงบ้าง ก็เลยอยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่เอาไว้ใช้ขอแต่งงานครับ แต่งงานกันนะครับ
ทุกคนรู้ก่อนเหรอ ยืมแหวนหน่อยครับ ขอยืมแหวนหน่อยดิ
เอ้ยตายแล้วขอยืมแหวนหน่อยแหวน
ขอยืมครับ
ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็เคยคิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้แต่เคยคิดว่าถ้ามีวันนี้ผมจะคุกเข่าด้วยครับ นี่บอกแม่ยังอ่ะ
อะไรนะ ตอนแรกจะบอกแม่วันนั้นแต่ว่าจังหวะไม่ค่อยดี เดี๋ยวไปบอกพรุ่งนี้
เฮ้ย ไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะ ขอบคุณครับ รักเหมือนกันครับ แต่งงานกันนะครับ ขออนุญาตพี่โด่งครับ
แหวนใครเนี่ย
วงจริงเดี๋ยวค่อยนะ
ขี้มูกไหล
ก็ว่าทำไมบอกให้เชิญคนมาเยอะๆแล้ว ทำไมเร็วขนาดนี้ <laughs> แล้ว ผมเป็นคนบอกตลอดแล้วผมไม่ค่อยชอบแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์ยังไงให้ hint ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นชุดขาวอยู่ข้างล่างอ่ะตะกี้ก็เลยแบบ มันแปลกๆก็ใส่ชุดขาวทั้งคู่
อันนี้ต้องบอกทุกๆคนก่อนนะครับผมว่าเหมือน ก็คือใช้เวลาในการเตรียม ซีนนี้นานเหมือนกัน เพราะว่าการที่เราจะให้เขาขึ้นมาบนเวทีได้เนี่ยเราต้องให้เขาเล่น MV ก่อน ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมให้เขาเล่น MV เพื่อจะได้เชิญขึ้นมาบนเวที
ตะกี้ <laughs> นี่ใครรู้มาก่อนบ้างอ่ะ ใครรู้มาก่อนบ้าง
เนี่ยมีไปรู้
โอเคครับ
ไปรู้เส้นรู้ น้องพีมรู้พี่เล็กรู้
ขอบคุณครับ
พี่เหมก็รู้พี่เหมก็รู้
แล้ว <laughs> ก็ขอบคุณที่เป็นความรักที่ดีให้ ตลอดมาครับ ก็สัญญาว่าจะเป็นความรักที่ดีให้ที่สุดเสมอครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ร้องเพลงด้วยนะครับมิวมิวอย่าลืมร้องด้วยนะ
เอายังจะให้ร้องเพลง <laughs> ยังให้ร้องเพลงอีกเหรอ
<laughs>
ขนาดนี้แล้วจะให้ร้องเพลงเหรอมันจะมีอารมณ์ร้องไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกันแล้วร้องเพลงด้วย
ลองได้ปะลองได้ปะ
ช็อกอยู่
<laughs>
ลองได้ลองได้ครับ
จำเนื้อได้ปะ
ผมจำได้
นี่ พร้อมกันไหมพร้อมกัน
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
คือ มา
เธอเป็นเหมือนดังของขวัญบนโลกนี้ เธอทำให้ฉัน
ที่ทำให้ฉันได้เจอกับ
ได้เจอกับ รักที่แสนดี
รักที่แสนดี
ขอเพียงมีเธอข้างกายให้เธอเป็นคนสุดท้าย
เติมช่องว่างหัวใจ ให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่
กับเธอ
กับเธอ
ส่งเสียงให้กับมิวและตุลด้วยครับ
ทางเพจมาดามเม้าท์ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยจริงๆนะคะสำหรับความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงสิ้นเดือนนี้หนุ่มมิวค่ะ จะเข้าพิธีอุปสมบทแล้ว หลังจากที่บวชเสร็จจะมีพิธีวิวาห์หรือเปล่าคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ